สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันสัปดาห์ใหม่นะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ส่งท้ายภาคเรียนที่หนึ่งค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่อง สมาชิกประเทศอาเซียน อาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศด้วยกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมีประเทศอะไรคุณครูจะแนะนำให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยคุณครูมีเพลงมาฝากค่ะ เด็กๆ ฟังแล้วร้องตามนะคะ ฉันกินข้าวสวย เธอกินข้าวเหนียว เขากินก๋วยเตี๋ยวก็เป็นเพื่อนกัน เขาอยู่ประเทศหนึ่ง ฉันอยู่ประเทศหนึ่ง จะอยู่ประเทศไหนก็เป็นเพื่อนกัน เขาอยู่เหนือ ฉันอยู่ใต้ จะอยู่ที่ไหนก็เป็นเพื่อนกัน เขาพูดภาษาหนึ่ง ฉันพูดภาษาหนึ่ง จะพูดภาษาไหนก็เป็นเพื่อนกัน เอาละค่ะ เพลงนี้บ่งบอกถึงว่าไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนนะคะ พูดภาษาอะไรเราก็สามารถมาเป็นเพื่อนกันได้ เอาละค่ะ ทีนี้คุณครูจะแนะนำสิบประเทศให้เด็กๆรู้จักนะคะ เด็กๆสังเกตธงชาติแล้วจำด้วยนะคะว่าแต่ละประเทศมีชื่ออะไรบ้าง เชิญดูเลยค่ะ ภาพแรกที่เด็กเห็นคือสัญลักษณ์ประจำอาเซียนเขาก็เรียกว่าธงอาเซียนนะคะ พื้นธงเป็นสีน้ำเงิน ใจกลางเป็นสีแดงกับสีเหลือง สีเหลืองที่เด็กเห็นเนี่ยหมายความรวมถึงกอข้าวสิบกอก็เปรียบเสมือนสิบประเทศที่มารวมตัวกันค่ะเด็กๆ ถัดไปไปดูเลยค่ะประเทศอะไร ประเทศลาว ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศบรูไน ประเทศไทย ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า ประเทศมาเลเซีย ประเทศเวียดนาม ประเทศฟิลิปปินส์ เอาละค่ะ เด็กๆรู้จักแต่ละประเทศแล้ว ทีนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำค่ะเด็กๆ เด็กๆคะคุณครูมีใบงานค่ะ ภาพนี้ให้ระบายสีภาพธงชาติอาเซียน คุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูด้านล่างนะคะ เด็กๆสังเกตรูปภาพดูแล้วก็ระบายสีให้เหมือนภาพตัวอย่างเลยนะคะ เอาละค่ะทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าเด็กๆทำเสร็จแล้วสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ เจอคุณครูใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ